วิธีก้าวสู่ชัยชนะที่ดีที่สุดแบบมีคุณธรรม เออ คือชัยชนะในชีวิตเนี่ย รู้ไหมว่ามันไม่ใช่การชนะ ใคร แต่ว่ามันเป็นชัยชนะในชีวิตของเราเองนะคะ ชัยชนะด้านไหน ด้านการงาน ธุรกิจ การเงิน ความรัก ครอบครัว ทุกๆอย่างเลยอะเราสามารถมีชัยชนะนั้นได้ อยู่ในกำมือเรา อยู่ที่ว่าเราจะไปแบบถูกวิธีไหม วิธีก้าวสู่ชัยชนะที่แท้จริง ที่ดีที่สุด อย่างมีคุณธรรมนะคะ เอาวันนี้เนื้อหานะ เอามาจากหนังสือว่า หนังสือชื่อว่า The Winning of the Best ชัยชนะ ในที่นี้ โค้ชจะรวมถึงชัยชนะทุกๆด้าน วันหนึ่งโค้ชใหม่เองก็เคยเป็นผู้แพ้ในชีวิต แพ้ทั้งเวลาเจอใครก็ไม่เห็นคุณค่าตัวเอง ลดคุณค่าของตัวเอง วิธีแรก ถ้าวันนี้อยากมีความสุขขั้นสูงสุด รู้ไหมว่าความสุขขั้นสูงที่สุดนั้นน่ะ มันไม่ได้ได้มาจากการที่เราวิ่งตามหาแล้วก็เจอ หรือว่าการแบบ ได้มาได้ง่ายๆ เพราะความสุขที่สูงที่สุด มาจากการรับใช้ผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น คุณเคยได้ยินใช่ป่ะ ว่า อ๋อ เวลาเรา เราทำอะไรเป็นผู้ให้ มีความสุขมากกว่าผู้รับ อ่า แต่ว่าเป็นผู้รับก็มีความสุขไหม มี แต่ว่าเวลาเราเป็นผู้ให้ คุณมักจะได้ยินคำว่าผู้ให้มีความสุขมากกว่าผู้รับ และ ถ้าหากว่าวันนี้อยากจะเทรนตัวเอง ให้เป็นคนที่มีความสุข สิ่งแรกคือคุณไปเทรนตัวเองว่าคุณจะช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไงบ้าง คุณจะรับใช้ผู้อื่นได้ยังไงบ้าง ตอนเริ่มต้น ตอนที่โค้ชใหม่เริ่มต้น เริ่มต้นจาก เอ่อ สอนคนปรับลุคนะคะ สอนคนปรับลุคนะบนออนไลน์ สอนคนแต่งตัว สอนคนแต่งหน้านะ หรือสมัยก่อนตอนทำ ร้านแบรนด์เนม ความสุขของเราคือเอา เอาของสวยๆอ่ะ มาขายให้คนอื่นของแบรนด์เนมมาขายให้ลูกค้าในราคาที่แบบ ราคา ราคาดี สภาพดี แล้วก็เราตรวจมาแล้วว่ามันเป็นของแท้ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ของปลอม นี่คือการแบบเห็น เห็นลูกค้าถือกระเป๋าไปแล้วเขาแบบแฮปปี้ เขาดูมีความสุข ข้อที่สอง การที่ เราจะขึ้นสู่ชัยชนะอันสูงที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่การที่เราจะต้องเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน หมื่นล้าน มันไม่ได้แปลว่าแบบนั้น เพราะคนที่เป็นมหาเศรษฐีแบบหมื่นล้านเนี่ย หลายๆคนก็ยังไม่มีความสุข หรือบางคนรวยแต่ว่าอาจจะอยู่บนความทุกข์ของคนบางคน อาจจะได้มาจากสีเทาบ้างล่ะ ธุรกิจสีเทาบ้างล่ะ เราไม่รู้ เพราะฉะนั้น การที่เราจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้ เออ ทุกคนยิ่งใหญ่ได้นะ จำเอาไว้ โค้ชเคยเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองตัวเล็ก แต่คุณต้องรู้ว่าทุกคน ทุกคน พวกคุณทุกคน มีพลังยิ่งใหญ่และสามารถกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้ เพราะความยิ่งใหญ่นั้น มาจากการที่เราเป็นผู้ให้ค่ะ วันนี้คุณได้ให้อะไรใครบ้าง เออ มัน มันคล้ายๆกับข้อแรกใช่ป่ะ ข้อแรกคือเรารับใช้อะไรผู้คนได้บ้าง ข้อที่สอง เราจะยิ่งใหญ่ได้ เราจะต้องกลายเป็นผู้ให้ และเราจะยิ่งใหญ่จากการที่เราทำอะไรที่มันแบบ มันชอบทำอ่ะ มันมีคุณธรรมอ่ะ และมันเป็นสีขาวอย่างแท้จริง ทุกคนทำได้ค่ะ ข้อสาม คือเวลาคุณจะลงมือทำธุรกิจ จะเริ่มต้นลงมือทำอะไร จงสร้างชื่อเสียงของตัวเอง ว่าชื่อเสียงของเราเนี่ย เราคือคนที่ซื่อสัตย์และไว้ใจได้ นี่คือชื่อเสียงที่ทุกคนควรจะสร้างขึ้นมาให้คนจดจำคุณได้ ไม่ใช่ดังจากอะไรก็ได้ ไม่เป็นไร ขอแค่ฉันดัง ดังได้ คุณเคยเห็นประทัดไหม ดังขึ้นมาโปร่ง แล้วมันอาจจะสลายมาลายหายไป โค้ชเห็นมันนักต่อนักแล้ว เห็นมาเยอะมากๆแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเป็นลูกศิษย์โค้ชใหม่ เป็นแฟนเพจโค้ชใหม่ สิ่งที่คุณจะต้องตั้งใจจงใจสร้างอ่ะ นั่นคือชื่อเสียงแห่งความไว้วางใจ น่าเชื่อถือ และซื่อสัตย์ค่ะ อยากให้ทุกคนไปฝึกการเป็นผู้ให้ และรับใช้ผู้คน และคุณจะกลายเป็นคนที่ได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในชีวิตค่ะ วันนี้โค้ชใหม่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย